ก่อนนะครับ ทางด้านหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ให้บริการเชิงรุกตรวจรักษาโรคให้แก่พี่น้องประชาชนครับ ที่โรงเรียนบ้านหนองลมตำบลศรีบัวบานอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นายวรยุทธ์นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนเป็นประธานในการเปิดหน่วยแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีครั้งที่สองเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระมารดาแห่งการแพทย์ชนบทและพระมารดาแห่งการสังคมสงเคราะห์นะครับโดยให้บริการทันตกรรมตรวจรักษาสุขภาพทั้งแผนปัจจุบันและแผนโบราณเพื่อส่งเสริมและก็ฟื้นฟูสุขภาพอนามัยของพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นทุรกันดารให้ได้รับบริการอย่างทั่วถึงรวดเร็วโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนพร้อมคณะแม่บ้านมหาดไทยก็ได้เยี่ยมแล้วก็ไปให้กำลังใจกับผู้ป่วยติดเตียงพร้อมทั้งมอบผ้าห่มเครื่องใช้อุปโภคบริโภคสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับผู้ป่วยและครอบครัวอีกด้วยนะครับ
ส่วนที่โรงเรียนบ้านแม่กระต่อมหมู่ที่ หก ตำบลป่าสัก อำเภอวังชิ้น จังหวัดแพร่ค่ะ นายสมหวังพ่วงบางโพผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เป็นประธานนำคณะกรรมการแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ประจำจังหวัดแพร่หรือพอสว ให้บริการด้านการแพทย์แก่ประชาชน มอบยาชุดพระราชทาน มอบถุงยังชีพแก่ผู้สูงอายุ และมอบอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียน พร้อมกันนี้ทางจังหวัดแพร่ยังได้จัดโครงการจังหวัดเคลื่อนที่หน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุข สร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน เพื่อให้บริการประชาชนในเชิงรุกนะคะ พร้อมขอความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่ ร่วมกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม ป้องกันไม่ให้มีการเผาในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่การเกษตร ให้หันมาไถกลบหรือนำมาทำเป็นปุ๋ยหมักแทนการเผาด้วยค่ะ